สินสมุทร กลิ่นมี เป็นนักมวยไทย ชื่อจริงบุญสมกลิ่นมี เกิด สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ที่พัทยาจังหวัดชลบุรี มีฉายาว่าอควาแมนแดนสยาม สินสมุทรเกิดที่เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี ซึ่งครอบครัวของเขามีค่ายมวยเป็นของตัวเอง ทำให้ได้สัมผัสมวยตั้งแต่เด็ก เขาเริ่มฝึกมวยจริงจังตั้งแต่ยังเด็กและขึ้นชกครั้งแรกเมื่ออายุแค่เจ็ดขวบ เขาเดินสายชกในต่างประเทศตั้งแต่อายุประมาณ สิบเจ็ด ปีเพื่อเก็บประสบการณ์และสะสมชั่วโมงบินให้มากที่สุด และเขารับงานต่อยมวยโชว์กับฝรั่งในพัทยาเป็นอาชีพ ก้าวขึ้นสู่เวทีโลกจากเด็กค่ายมวย สู่นักสู้วัน เขาเริ่มเป็นที่รู้จักจริงจังหลังจากได้สัญญาขึ้นชกกับวันแชมเปี้ยนชิพเมื่อหลายปีที่ผ่านมา โดยไฟต์เปิดตัวของเขาสร้างความฮือฮาด้วยการ ชนะน็อกและได้โบนัสก้อนโตเป็นครั้งแรก หลังเปิดตัวเขาทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจ ชนะไฟต์สำคัญติดต่อกันหลายครั้ง และสามารถคว้าโบนัสพิเศษ จากวันได้ถึงสองไฟต์ติด ซึ่งถือเป็นอะไรที่แสดงให้เห็นว่า เขาคือมวยดาวรุ่งที่น่าจับตา จากความเร็วในการเติบโตในเวทีระดับโลกทำให้ชื่อ สินสมุทรกลายเป็นชื่อที่แฟนมวยไทย และแฟนวันทั่วโลกเริ่มจำได้พร้อมกับฉายา อควาแมนแดนสยาม ที่มีเอกลักษณ์ของเขาเอง สินสมุทรมีโครงสร้างร่างกายสูงใหญ่ และมีสไตล์มวยที่ครบเครื่องทำให้เขาเหมาะกับมวยไทย ในพิกัดเวทที่ค่อนข้างใหญ่สำหรับนักมวยจากไทย นอกจากสไตล์มวยแล้วภายนอกของเขาก็มีบุคลิกเฉพาะตัวมีความตลกเฮฮามีเอกลักษณ์ และออกสื่อได้ดี ซึ่งช่วยเพิ่มความสนใจจากแฟนมวยให้มากขึ้นไปอีก เขาเป็นน้องชายของสุดสาคร ซึ่งเป็นหนึ่งในยอดมวยไทยที่มีชื่อเสียง ปัจจุบันเขาสังกัดค่าย venum ซึ่งเป็นค่ายมวยที่รวมเหล่านักชกฝีมือดีมากมาย หนึ่งในนั้นคือนาบินอานาน ซึ่งเป็นแชมป์มวยไทยของวัน